โอ้ยดูน้องดาวดูน้องดาวโอ้โหโอ้โหยานคนมาเห็นดีอ้วนโอ้ยดูดู
ก็ขยับมาทางนี้ด้วยสองก็ได้ อ่า
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
อยู่ไป ช้างไหนที่ใส่บาตรเป็นบ้าง
ตอนนี้น้องดาวมาถึง
มาลงชื่อให้หน่อย
เอ่อที่งานแล้วนะครับที่
อ่าเสร็จครบหรือยัง
วัดป่าอาเจียงนะครับมา
เอาช้างใครใส่บาตรเป็นมาลงชื่อหน่อยมาก
ร่วมงานบุญนะครับมาช่วยงานนะครับ
ให้ได้อย่างน้อย
ไปแล้ว
อย่างน้อยสิบเชือกอย่างน้อยนะ เลยแปดแล้ว ดูแล้วก็แล้ว
ก็มีพี่ๆช้างเยอะแยะเลยนะครับ
ไม่ต้องแล้ว พระเราก็เตรียมบาตรไว้ให้พร้อมอย่าให้รอ พอมาถึงปุ๊บ ให้ไปไหว้ประกรรมก่อนทำเวลา พอไหว้ ก็ให้คือไม่กล่าวต้อนรับ ผู้ใหญ่บ้านกล่าวต้อนรับ
นี่นะครับ
ผู้ใหญ่ดาวถ้าไม่อยู่ก็ให้ผู้ใหญ่ตะวัชชัยแทน แต่ถ้าไม่อยู่ให้เชียงนองแทน ทางก็ เตรียมตัวให้พร้อม สองพอถึงกล่าวต้อนรับ
หล่อมากเลยน้องดาว
กล่าวต้อนรับเสร็จก็ให้ไปเส้นประกรรมก่อน
แล้วมาทีม แต่งธีมแปลกเพื่อนตลอดนะครับ
บอกกล่าวประกรรมเป็น
<laughs> สีขาวมาเลย
บอกกล่าวให้ทราบ
คนอื่นเขาสีแดงนะครับ
ที่ว่า ชาวกวย
น้องดาวสีขาวมาเลย
นับถือผีชาวกวย เชื่อผี ก็คือผีประกรรมนี่แหละ ประกรรมคือใคร ประกรรมคือบรรพชนต้นตระกูลผู้เลี้ยงช้าง พุทธศาสนา
นี่นะครับตอนนี้พี่ใบทองก็
ครับก็ ขอชี้แจงทำความเข้าใจ
มายืนกินหญ้าเล่น
ลำดับขั้นตอนให้ทราบโดยคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุยกับพ่อเลินอยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้เราก็รอคณะพระป่ามาอยู่นะครับ
อีกประมาณสัก
หล่อมากหล่อมากนะครับ
สิบนาทีนะครับคณะเดินทางมาถึงนะครับรถบัสสี่คันนะครับ เมื่อคณะเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับก็
น้องดาวตัวเล็กไปเลยครับแม่แม่
ท่านหลวงพ่อท่านจะให้ไปไหว้ศาลประกรรมนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปก็จะมายืนเรียงแถวด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ท่าน
<laughs> น้องดาวตัวเล็กไปเลย สวัสดีแม่ละมุนนะครับไม่ได้มาดูนาน เข้ามาดูน้องดาวได้นะครับเข้ามาเป็นพูดคุยกันได้ครับแม่แม่
ผู้ใหญ่ได้กล่าวต้อนรับคณะ นะครับหลังจากกล่าวต้อนรับเสร็จนะครับก็จะเชิญคณะไปเส้นประกรรมก่อนนะครับหลังจากเส้นประกรรมเสร็จก็จะมูฟมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมอบของยังชีพถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุก่อน
พี่ใบทองครับพี่ใบทองครับ
นะครับแล้วก็จะมี
ที่ไปงานอ่าพิษณุโลกด้วยกันนะครับ
ทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนนะครับหลังจากเสร็จพิธีตรงมอบทุนเสร็จนะครับก็จะเป็นพิธีตักบาตรนะครับให้ช้างได้ตักบาตรนะครับโดยช้างที่ได้แจ้งรายชื่อไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็มีอยู่สิบเอ็ดเชือกนะครับสามารถตักบาตรได้นะครับ ก็จะมายืนอยู่ตรงหน้าอาหาร
มาแล้วนะครับคณะพระป่าน่าจะมาแล้วนะครับแม่แม่นี่มีรถนำขบวนด้วยนะครับ
นะครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะ ดูตามจุดต่างๆที่อยู่ภายในบริเวณวัด นะครับก็ขอแจ้งกำหนดการให้กับท่านที่มาร่วมงานทุกท่านได้รับทราบตาม
ดาวก็จะรอใส่บาตรแล้วก็ เส้นประกำต่างๆนะครับเนี่ย เห็นน้องดาวไหมครับเห็นน้องดาวไหมครับ เห็นน้องดาวไหมดูนะครับ เอาดาวดาวดูดูดูน้องดาว โอ้ยดูน้องดาวดูน้องดาวโอ้โอ้โหยานคนมาเห็นดีอ้วนโอ้ยดูดู ผมบอกให้แม่แม่คณะพระป่ายกมือหนูหนูดูดู นี่ก็จะเป็นคณะผ้าป่านะครับ
อ่าชาวช้างทุกท่านนะครับ
นี่โอ้โหยังบ่ทันได้เศร้ายกอยู่พุ่น
ขออนุญาตนะครับ
พุ่นยังบ่ทันได้เศร้ายกอยู่โอ้ย
ยืนเป็น background ด้านหลังด้วย
โอ้ยเนาะ เอาเอาเอา
บางตัวไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับฝั่งตะวันตก
โอ้ได้รางวัลด้วยรับรางวัลเป็นข้าวโพดนะครับ
ไปฝั่งตะวันตกก็ได้นะครับ
เจ็บโอ้โหโอ้โห โอ้โห เออ ดูนะครับ พี่พี่ช้างก็มากันเรื่อยๆครับยอยมายืนเป็น background ข้างหลังนะครับดูครับ
นายกประป่าอีกหมื่นสอง
ตอนนี้น้องดาว
และต่อไปนะคะตักบาตรหลังช้างชุดละร้อย
ยืนอยู่กับพี่ช้าง คนสนิทของเขานะครับ นิ่งอย่างกับรูปปั้นนะครับเนี่ยถ้าไม่มีของกินเนี่ยน้องดาวดู
พี่ชุลีเฮรัญยิกถือพานร้อยอีกแล้วพี่จุลีพี่จุลี
<laughs> พี่ช้างข้างกันทำอะไรอยู่
พี่จุลีอยู่ไหนวะน่ะ
<laughs> พี่คนข้างกันทำอะไรอยู่ครับ
กำนันโกสุมถือพานเลยชุดละร้อยใครถือใครใส่เลยชุดละร้อย
ข้างบน ข้างบนแยกไม่ใช่อะไรนะครับของกินทั้งนั้นนะครับมีข้าวโพด
ของใส่บาตรชุดละร้อยใครใส่ใครถือ
แล้วก็
อ้าวเสร็จแล
ข้าวโพดต้มป้าแต๋วแล้วก็ข้าวโพดดิบแล้วก็ของใส่บาตรนะครับผม
้วมา จ้ะ เอาต่อมาต่อมาอีกเท่าไหร่ต่อยืนเข้าแถวเข้าแถว
เอามาบนแยกนะครับ นี่
อาจจะ
ประกาศใส่บาตรบนหลังช้างร้อยสี่สิบชุดนะคะก็มอบเงินให้กำนันโกสุมไม้ประดิษฐ์เดี๋ยวเงินของท่านจะมาอยู่ในกองพระ
ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม น้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบในสิ่งที่ต้องการ และปรารถนา ในเบื้องหน้านี้เทิน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
เรียนเชิญได้เลยฮะมานะครับ
ได้เวลาตักบาตรแล้วครับ
หันมาทางด้านขวานะครับหันมาทางด้านขวา
เอาประจำประจำประจำทุกช้างเลยหลวงพี่
อ่า
เนี่ยตรงนี้นะครับ
หนึ่งเชือกหนึ่งช้างสิบคน
หนึ่งเชือก หนึ่งองค์หนึ่งเชือกหนึ่งองค์นะครับ
อ่าขยับมาด้านนี้เลย
หนึ่งเชือกหนึ่งองค์
หลวงตาล็อกมงนะครับหลวงตาจะรับกับน้องดาว
อ่ายืนข้างช้างถูกไหมฮะ
หลวงตาล็อกมงจะรับกับน้องดาวนะ
อ่ายืนแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่า เออให้มันห่างนิดนึง อ่าเอาคุณแม่มาอยู่ใกล้กับควาน คุณแม่คนแรกมันก็อยู่ใกล้กับควานครับ ถ้ามาใกล้กับควานช้างเลยครับ
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเข้าช่องนะฮะจะเห็นเป็นช่องอยู่สี่เหลี่ยมๆนะฮะหนึ่งช่องสิบคนนะครับหนึ่งช่องสิบคน
เออ
นะครับเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะอยู่ด้านหน้าช้างนะครับเดี๋ยวเราก็ตั้งเป็นแถวเข้ามานะครับตั้งเป็นแถวเข้ามา
อ่าเอายื่นมือนะครับยื่นใส่งวงช้าง ยื่นของขวัญใส่งวงช้างครับ โอเคครับสาธุ
เรามอบสิ่งของให้กับช้างก่อนนะครับเดี๋ยวช้างจะเป็นคนตักบาตรพระสงฆ์เองนะครับ
อ่า อ่าโอเคครับสา ธุนะครับอ้าว มอบให้ตัวนี้ด้วย ไหนไหนแม่แม่ใส่ช้างตัวนี้ด้วย เอาหลวงพี่ เอาหลวงพ่อหลวงพ่อขยับมาทางนี้ด้วยสองก็ได้ เออ เออ อ่าเดินออกมาเลยแม่เดินออกมาเลย นะครับ
ตักบาตรเสร็จแล้วก็ท่านเดินมาด้านหน้าเลยนะครับ ปึ๊บ ครับนี่ก็จะเป็นพิธีตักบาตรนะครับในสมัยพุทธกาลนะครับสมัยพุทธกาล
อ่า
พระพุทธเจ้านะครับท่านเสด็จไปจำพรรษาอยู่ที่ป่ารักขิตวันนะครับก็จะมีช้างพญาช้างเลไลยกะนะครับได้มาอุปถากพระพุทธเจ้า นะครับในช่วงที่ท่าน จำพรรษาอยู่
คนไหนยังไม่ได้ตักบาตรตักอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่พอก็ตักอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ บางคนเอ๊ะอยากจะตักยังเหลือ ยังเหลืออาหารแห้งนะครับ ถ้ายังอยากจะตักอีกครับตักช้างหลายๆเชือก
ใคร ใครยังไม่ได้ตักบาตรนะครับก็
ตักกับพระสงฆ์หลายๆองค์ก็ได้นะครับ
เรียนเชิญนะครับ
อ่า เชิญนะครับของยังเหลือนะครับของยังเหลือ เชิญคุณแม่ทุกท่านนะครับ ยังยังเหลือนะครับยังเหลือ อาหารแห้งยังเหลือนะครับ เราตัก หลายๆตัวก็ได้นะครับ เดินไปข้างหลัง
รถแห่อยู่ตรงไหนเจ้าเจ้าของรถแห่
ของยังเหลือนะครับท่านใดอยากตักบาตรอีกนะครับ เชิญครับบางคนก็เก็บภาพยังไม่ได้ เก็บภาพการตักบาตร ช้างไม่ได้ก็ของขวัญข้างหลังยังมีนะครับหลังช้างยังมีบนโต๊ะ เชิญเลยนะครับตักให้หมดนะครับอย่าให้เหลือ นะครับที่เรา ล็อกไว้นะครับคุณแม่ อ่า เชิญเชิญครับ เอาของ อาหารแห้งข้างล่างข้างหลังนะครับ หยิบมาตักให้หมดเลยนะครับหยิบตักให้หมดเลย
สำหรับคณะที่ หลังจากพักบาตรเสร็จแล้วนะครับท่านท่านไปเบรกได้นะครับ
ยังเหลือประมาณ เหลือหลายชิ้นอยู่ครับ
อยู่ตรงด้านหน้าศาลาฉันนะครับก็เบรกก่อนสักพักหนึ่งนะครับต่อจากนี้ก็จะเป็นการแห่พระป่า นะครับห้องน้ำห้องสุขาจะอยู่ทางด้านโซนทิศตะวันตกนะครับ
บัตร ขอขอนิดนึงนะครับท่านใดที่เก็บบัตรพ่วง
ปัจจัยจากป้าพิไลนะครับ
โทรศัพท์นะครับ กรุณามาส่งคุณแม่ด้วยอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ
ป้าอีทด้วย ของป้าอีทกับป้าพิไลนะครับร่วมทำบุญครับ
บัตรโทรศัพท์สีม่วงนะครับ จากที่เราได้
ร่วมทำบุญครับ
ตักบาตรเสร็จนะครับ เราจะชวน
แอบลงให้ดิ
คุณแม่ ร่วมแห่ต้นผ้าป่านะครับรอบศาลาอีกสามรอบ นะครับ แล้วก็ จากนั้นไปเราก็จะชมบริเวณวัด
ขอบคุณนะครับปัจจัยคะแนนจาก
แล้วก็ทานอาหาร อยู่หน้าโรงอาหารวัดป่าเจียง
ป้าพิไลแล้วก็ป้าอีทนะครับ
โดยการจัดของกลุ่มแม่บ้านนะครับ
ตอนนี้ก็มีเบรกนะครับเบรกอยู่ทางด้านใต้ต้นมะขามตรงด้านหน้าศาลาฉัน
คุณพี่เบรกนี้นะครับเบรกอยู่ใต้ต้นไม้มีนะครับ
ดาวดาวไม่ต้องเต้นอ้วนไม่ต้องเต้น
มีเบรกทานอาหารก่อนนะครับ
กำลังมันเพลงกำลังมันเพลง
ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับอยู่ตรงนั้น แม่บ้านรออยู่นะครับ มีดอกอัญชันกับข้าวต้ม
แอบลงแล้ว
ทานอาหารว่างก่อนนะครับอาหารว่างเดี๋ยว เราจะได้ร่วมขบวนแห่
อาจารย์ครับพระอาจารย์ครับใส่ใส่บาตร
นะครับ เราต้องร่วมขบวนแห่กับช้างด้วย
อาหาร ครับอาหารว่างเครื่องดื่มอยู่ใต้ต้นมะขามนะครับ
เอาให้ ให้คุณพี่พรทิพย์นั่งช้างนะครับ เพราะว่าช้างเรามาร่วมให้ท่านนั่งอยู่แล้ว แห่ป่านะครับ ให้นั่งช้างนะครับนั่งช้าง เดี๋ยวสับเปลี่ยนช้างนะครับ เอาช้างไปรอที่เกยเลยนะครับ
โอ้ยดาวดาวอย่าเต้นอ้วนอย่าเต้น
ช้างไปรอที่เกย
โอ้ยเขาโหอ้วนก็เต้นเหมือนตอนเหนียว
มีทั้ง
ขี่ช้างแห่มาขึ้นห้าง ขี่ช้างแห่มาขึ้นห้างใครลำหน้าช้างหน้าพระบาเป็นนางฟ้าลำไปใครอยากขึ้นช้างแห่มาขึ้นที่ห้างตรงนี้ใครขึ้นช้างแห่เอามา
อยู่ โซนตะวันออก
ทำเลยนะคะ ธุสาธุสาธุค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะสาธุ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 โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชิญเลยค่ะ มาเลยค่ะนำไปเลยค่ะขึ้นหลังขึ้นหลังไปขึ้นหลังค่ะขึ้นหลังไปขึ้นหลังข้างหลัง
โอ้เริ่มแรงแล้ว
โอ้โห
มีแยงไหนยังแยงไหนเนาะแยงเลยเนี่ยข้าวโพดสีเฮียข้าวโพดสีเฮีย <laughs> ข้าวโพดยังแยงสีเฮีย เอ๊บ เอ๊บเออ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
มาว่ะ อย่าสั่งงานเขาสิมา
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามร้อยแปดสิบ นี่ได้เวลาเดินแล้วครับเต้นโชว์แป๊บเดียวพอครับแม่แม่ ไปเป็นช้างแห่ต่อครับเมื่อกี้เป็นช้าง entertain ไปแล้วรอบนี้ไปเป็นช้างแห่ต่อเดินแห่ต่อนะครับ
รอบที่หนึ่งผ่านไปยังไม่พอทีนะ
ตอนนี้จะให้ลุงดำขึ้นขี่นะครับซ้อมไปในตัวนะครับ
รอบนี้ถวายแด่พระ เจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
หนากว่าเยอะ <laughs> หนามากครับน้องดาว
พุทโธ
<laughs> ไป
พุทธบูชามหาเตชะวันโต รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพวกขึ้นช้างอยู่นะคะ
ลองดูครับแม่แม่นี่ซ้อมดูนะครับ งดดราม่านะครับแม่แม่ครับลุงดำเป็นคนขี่นะครับ
รอตรงนี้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  รอจะรอจะรอรอรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้องค์กรสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตอนนี้แห่ครบสามรอบแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ เอา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับช่องพลายดาวมงคลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ